สีเผือก
มีตัวผึ้งเข้าไปกินเข้าไปในเกสรนะเยอะคนมาขยับเมื่อกี้มันไปสะเทือนกันหมดเลย
ตัวผึ้งเลยนะเยอะแยะเลยตั้งหลายเข้าไปกินเกสร
เออ มุดเข้าไปเลย
เนี่ยเขย่าให้ออกละ ผึ้งไปกินเกสร
อืม ไปดอกนั้นไปดอก
นู่นอะไรต้นนู้นนะแล้วผึ้งบินไปอีกแล้วกินดอกนั้นดอกนี้ออกดอกนั้นดอกนี้
อ่ะนั่นเออกินกินดอกได้เหมือนแกล้งกินนะทำท่ากินเออมีแมลงอย่ามากัดนะ <laughs> ตายแล้วเดี๋ยวถ่ายแมลงกันให้ดูแมลง
โอ้มี
เออมันเหม็นแมลงไหมอาหารด้านหลังมา เออเออเออ
อ๋ออุ้ย
เกือบกัดแล้วผมเมื่อกี้คุณแสดง
ล่วงล่วงมามันล่วงลงมา
อ่า
โอ้กับแมลงเกือบเกือบเกือบกัดฉันแล้ว
โอ้ดิ เกือบเกือบกินแมลงแล้วเกือบจะ
ดูดิ ไม่ใช่กินแมลงจะกินหน้าฉันนะสิ
เออ
<laughs> ดูดิไม่เห็นแมลง
เออ
ล่วงมา